สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเกม SLAM DUNK MOBILE และนี่ก็เป็นเกมที่สองนะครับระหว่างทีม โฮเอ็ม แล้วก็ Befriend นั่นเองมาเรามาแนะนำ comp ก่อนเออโฮเอ็มเนี่ยจะเล่นเป็นกอและเหมือนเดิมครับผมเป็นมากิแล้วก็เออเคนจินะครับส่วน comp ของทางทีม Befriend ก็จะเป็นจุน แล้วก็ลิงป่าเป็น combo กันครับผมแล้วก็อาเซกาวะครับผมอ่ะมาเรามาดูกันว่าจะมีช็อตเด็ดสำคัญอะไรบ้างแล้วก็เราจะเน้นไปที่เซนเตอร์อิคาคูนั่นเองก็คือเทคนิคการเล่นกอและปะ let's go โอเค dunk หลอกเหมือนเดิมแล้วก็โอ้ยไม่ลงนะฮะ turnover ครับผม ถอยหลังมาก็โดนรบกวนแต่ยังลงอยู่นะครับอ่าอันนี้ก็ไม่มีอะไร ไป ต่อเบย ถอยหลังชูดมา แต่ว่าไม่มีคนไป rebound นะเพราะว่าทางเอียคูวิ่งไปใต้แป้นไม่ทันนะอ้าวแล้วนี่ครับผม เวลาเล่นนะครับ <laughs> โดนดูดอีกแล้วโดนดูดอีกแล้วเกิดอะไรขึ้นครับผมมา โหผมนี่อย่างชอบอย่างปั่นเลยก็แล้ว ครับจังหวะเนี่ยยกมือเพลินๆเนี่ย คือด้วยความที่ยกมือเพลินแล้ว วิ่งวนๆนะครับแล้วส่งไป แล้วมันเหมือนกับ cursor มันขึ้นเนาะนะครับ เขาตั้งใจจะจะส่งให้จุนนั่นแหละเพื่อจะไปทำเขาเรียกว่าทำ เอ่อ combo อ่ะแต่ทีนี้ เนี่ยครับจังหวะหันไปส่งแล้วยกมือมันติดส่งบอลพอดีเนาะทะลุไปเลยโอเค เซ็งกันไปครับผมจังหวะนี้ อุตส่าห์ได้บอลมาครอบครองแท้ๆโอเค ถอยหลังชูดยังครับยัง ต้องพยายามหาจังหวะเห็นไหมฮะเขาสกรีนให้เพื่อนด้วยนะเนี่ยสังเกตนะฮะดูก่อนลูกนี้อ่ะยัง ยังไม่นะยังไม่ลงโอเคต้อง reset shot clock ไปก่อนนะครับ แล้วก็เสียบอลซะด้วยนะ rebound ไม่ได้ครับผม อืมอย่าชูมือเพลิน เดี๋ยวแตก อ่าโอเคมาจังหวะนี้กัน นี่ครับ ชูดมาครับดึงป่าชูดมา หวังว่าถูกรบกวนแค่นี้น่าจะเข้าครับผมแต่ว่าไม่เข้านะมาดูกัน นี่ครับบอลเด้งขึ้นไป ลูกตกละ ตอนนี้กำลังดันกันอยู่ box out กันอยู่นะฮะ แล้วสำเร็จด้วยนะ เหมือนกับประมาณว่ามีการเบียดกันเกิดขึ้นแล้วคนที่ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นกอและแล้วก็เซนโดซึ่งกอและก็ได้ไปครับผม อื้อหือเดียวอะเฉียดฉิวอะผมบอกเลย มันเสี้ยววินาทีครับผม เนี่ยสังเกตเห็นไหม ว่าพายเขาพยายามนะเนี่ยครับ นี่นี่ดูก่อนแล้ววิ่งไปก่อนฮะ วิ่งตัดหน้าลิงป่าเลยนะครับ ที่ตามเคนจิอยู่เนาะแล้วก็กดเนี่ยครับ box out แล้วก็โยกโยกโยก stick ครับ จอยสติ๊กด้านซ้ายนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมเขาจะเขาจะโยกตัวแล้วลิงป่าก็เสียจังหวะครับผมเนี่ยจังหวะเนี้ยชูดได้ แต่ว่าดันแบบเหมือนเขา drift กดท่าไปแล้วครับ drift ไป drift กลับแล้วก็ชูตแต่ยังโล่งอยู่นะ แล้วก็ลงครับผมถือว่าทำได้ดีครับ ทำให้หลุดตัวประกบ แต่ข้อเสียคือจะวิ่งกลับไป rebound ไม่ทันนะถ้าเพื่อนจะชูตเนี่ย อ่ะเนี่ย มาส่งเพลินๆนะโดนอีกแล้วครับผม โอ้โหกอแรนี่ยังปวดเลย ถึงค่าพลังมันจะไม่เยอะสู้ center นะ แต่มันมีท่าเนี้ยครับผม เนี่ย จะส่งให้ลิงป่าไง แล้วแบบเพลินๆน่ะ เนี่ยมันหันหน้าไปด้วยแหละ แล้วก็เรียบร้อยครับผมแตก โอเค ไป โหเนี่ย โดน turnover แบบไม่ต้องออกแรงบล็อกเลยครับ ดูดบอลมาเฉยๆสองลูกนะเขาพยายามจะ จะเขาเรียกว่า สกรีนครับ ใช้ความสามารถพรสวรรค์ของเอ่อตัวกอและให้เต็มที่นะดูดิเนี่ยเขาพยายามจะโยกแต่ว่าไม่สำเร็จนะเขาก็เลยส่งบอลกลับไปที่เคนจิ แล้วเขาก็ทำการตั้งกำแพงครับผมเนี่ยวิ่งไปเขาจะรู้แล้ว เนี่ยวิ่งไปครับ พยายามให้เคนจิเนี่ยจะอยู่ข้างหลังเนาะ อืมเนี่ยแล้วดูดิอาเซกาวะล้มไปแล้ว เนี่ยแล้วลิงป่าเขาก็กังวลเนาะที่จะต้องเอ่อมาประกบมากิแล้วก็เคนจิด้วยเขาก็เลยเลือกที่จะแบบถอยห่างเมื่อกี้ก็เลยทำให้โล่งไปซะงั้นนะครับดู เนี่ยจังหวะเนี้ย dash ไปปุ๊บใช่ไหมเนี่ยเหมือนลิงป่าจะกังวลว่าเฮ้ยเราจะปล่อยอันนั้นหลุดเกินไปหรือเปล่า เออเราก็เลยวิ่งกลับไปพอวิ่งกลับไป fadeaway เลยครับผมเคนจิก็เลยลงไป สู่พื้นที่โล่งโห อาจจะเป็นความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะผมแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดมากจังหวะเพื่อนเสียหลักพอดีแหละ เออมายังนะ combo โอเคชูไปก่อนแล้วก็เนี่ยครับ ไม่ได้ rebound แย่เลยนะผมบอกเลย ดูนะครับ dunk ไป dunk หลอกนะฮะแต่ลิงยังไม่ไม่ไม่ dunk นะแล้วก็อาเซคาวะก็เลยตัดสินใจชูตเร็ว แต่ด้วยความที่ถูกรบกวนใต้แป้นคนเยอะครับผม เลยไม่ลงนะ จังหวะนั้นเนี่ย ทางกอแลนี่ก็คือยืนอยู่ใกล้คือคนที่ใกล้กว่าคือลิงป่าเนี่ยครับลิงป่ากับกอแลกระโดดพร้อมกันแต่จุนเนี่ยอยู่ไกลกว่านะไกลสุดเลยแต่กระโดดจังหวะเนี้ยอืมเขาก็ต้องให้ เขาเรียกนะให้คนที่อยู่ใกล้วงแล้วก็ค่า rebound ที่สูสีหรือมากพอๆกันนะฮะก็คือกอแลนั่นเองโอเค อื้อหือโอเค คือเคนจิเนี่ยดีตรงเนี้ย คือเราสามารถเลือกได้ว่าจะชูตหรือว่าจะส่ง ถ้าโล่งก็ก็ปล่อยชูตเลย แต่ถ้าไม่โล่งก็ส่ง แต่ว่า shot clock จะหมดแล้ว ผมบอกเลยว่าบังคับแน่ โอเค อ้าว แล้วลงด้วยนะ โอ้โห จังหวะ จังหวะแปะของอาเซกาวะครับผม ไม่โดนนะ มาดูกันว่าทำไมไม่โดนเนาะ เนี่ยครับ ชูตอย่างเงี้ย โห ล่อเต็มที่เลย ตบพี่เลย ตบพี่เลย ยังไงพี่ก็น่าจะโดนอยู่แล้ว เนี่ย อาเซกาวะขึ้นไป ช้าไปนิดนึงครับ มันออกบอลไปแล้วอะหรือว่า หรือไม่อย่างนึงก็คือมันอยู่ใกล้ตัวเกิน คือเวลาเราบล็อกลูกชูตครับ เราต้องอยู่ห่างตัวคู่ต่อสู้นิดนึงนะ แต่เนี่ยยืนติดเลยครับ คือด้วยความที่มากิมันแวบไปข้างหน้าแล้วมันชูตไง เนี่ย สังเกตนะ เนี่ย เห็นปะมันกระโดดไปข้างหน้า แล้วมันก็ชูต แล้วจังหวะอาเซกาวะวิ่งมาชนตัวพอดีครับผม แล้วจังหวะนี้มันต้องกระโดดแล้วไง เขาพยายามจะ จะวิ่งกลับมานิดนึงนะ เห็นไหม เนี่ย ตอนแรกมันติดตัวใช่ไหมฮะ เขาวิ่งถอยออกมานิดนึงเนาะ แล้วก็กระโดดแปะไป แต่ว่ามันเหมือนแบบ เขาเรียกว่าไง เลยจังหวะ มันผิดตำแหน่งอ่ะ เออ นั่นแหละ ก็เลยไม่โดนครับผม ก็เลยโดน ก็เลยลงไป ไม่ขึ้นอะไรเลยใช่ไหม เมื่อกี้ ไม่ขึ้นอะไรเลย เนี่ยครับ บางทีก็งง อ๋อ ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ ถูกรบกวน อืม ถูกรบกวน คือมันอยู่ใกล้อย่างเงี้ย มันถูกรบกวนอ่ะ มันไม่รุนแรงอะฮะ สองนี่ขนาดมีสองคนนะ เออ แต่ว่ารูนนี่คือสามร้อยเต็ม ก็คือชูตแม่นมาก นั่นเอง ป่ะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เวลาเขาชูมือเขาจะดูจังหวะนะ พอ พอ เอ่อ ศัตรูได้บอลใช่ไหม เขาจะต้องส่งอยู่แล้ว เขาจะชูตอนนั้นครับ ไม่ใช่ว่าไปชูค่อมจังหวะ คือส่งแล้วค่อยชู อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคือไม่มีประโยชน์ คือเราต้องชูในจังหวะที่ เราคิดว่าเขาจะส่งบอลต่อนั่นเอง เนี่ย เรามาดูช้ากันนิดอีกนิดนึงนะครับ พอเริ่มเกมมาใช่ไหม เนี่ย เขาต้องพยายามอยู่ใกล้แป้นนะ เพราะเขากลัวว่าลินป่าจะโดนนะ นะครับ เนี่ย พอจุนถือบอลสักพักหนึ่งเนี่ย เขาจะชูมือแล้ว เพราะเขารู้ว่าจุนจะต้องส่ง นะครับ เนี่ยไม่ส่งใช่ไหม เนี่ย เขาก็ชูใหม่ เนี่ยครับ เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ ไม่บังคับดีๆนะ อาจจะเสียบอลได้ นะ สังเกตนะ พอลิงป่าพอได้บอลเขาต้องส่งต่อครับ เนี่ย เขาพยายามจะชูมือ เผื่อจะ จะฟุกโดนดูดบอลมาได้เนาะ เนี่ย ดูดิ แต่ว่าโดน steal ไปก่อน คือเวลาส่งเจอก่อนแล้วต้องส่งบอลแบบอย่ารีบอะครับผม ต้องตั้งสติดีๆ แล้วก็ชูตโอเค แล้วก็เข้าไป อันนี้ก็โดนถูกรบกวนแต่ประกบตามไม่ทันฮะ คือระดับแรงสูงๆนี่ชูตค่อนข้างแม่นเนาะ แล้วก็ ถ้าเกิดบล็อกไม่ได้ก็แทบจะแบบมีโอกาสจะลง เขาก็เลยเล่นกันอย่างนี้ฮะ ก็คือแบบมันไม่เชิงว่าฝืนชูตอะ มันมีโอกาสจะลงอะ แค่ถูกรบกวนนะ ไม่ได้รุนแรงนะ โอเค ทีนี้มาดูจังหวะ เนี่ย มากี่โยกทีเดียวลิงขาหักเลย ขาหักปุ๊บก็เสร็จค่าสิครับผม โอเค มากิคนที่เล่นมากิได้ต้องมือไวมากๆเลยนะ ต้องหันไปกดแดชใช่ไหม พอรู้ว่าล้มปุ๊บต้อง ต้องกดอันติแล้วก็ชูตนะฮะ โห โอเค อันนี้ก็ เป็นจังหวะที่ เขาเรียกว่าไง combo สุดสุดคลาสสิกครับผมเนี่ยครับ cancel animation แล้วจังหวะโดนปลดบล็อกไง แล้วจังหวะมากิมาเปียะเนี่ยเปียะโดนนะ คือเปียะโดนนี่คือผมคิดว่าน่าจะเป็นแสงของ มากิอะแต่แต่ว่าพลังสู้ไม่ได้ก็เลย body contest คือคือจังหวะตบผมว่าน่าจะพอดีแต่ว่าพลังพลังชนะอาก็เลยทะลุบล็อกไป มาดูหน่อย เนี่ยต้องกดกระโดดแล้วนะโอเคเนี่ยแหละ นั่นแหละมันเลยทะลุบล็อกไปครับผมโอเคเสียดายไม่เป็นไร มันก็มีโอกาสที่จะ body contest ชนะเนาะ หลายๆคนน่าจะเจอถ้าเกิดว่าพลัง ไม่มากพอ ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับผม มากิพยายามฉีกเล่นกับเคนจินะอ่าเรียบร้อยโดนลงโทษคือ เออเขาเรียกว่า จุนนะทำถูกแล้ว แต่อาเซกาวะคือมันมันก็เป็นการตัดสินใจชั่วขณะเนาะมันก็พูดยากครับผมถ้าเรามาดู replay เนี่ยครับอย่างเงี้ยเราจะรู้แล้วว่า จังหวะนี้คือไม่ควรตบครับผมเขาหลอกล่อเต็มที่อยากให้ตบ พอตบเสร็จปุ๊บใช่ไหมเนี่ย คือถ้าจุนขึ้นไปก่อนหน้าเนี้ย อาจจะบล็อกได้โดยที่ไม่โดนเนี่ยแสงเหลืองแบบนี้ครับก็เลยกลายเป็นโดนลงโทษไปนี่ครับราชาราชา layup เหมือนบินได้เลยโคตรเท่ท่าเนี้ยโคตรเท่โอเคจุนก็เลยเสีย ulti ไปแถมไม่ได้บล็อกด้วย โอเคคงต้องคุยกันนิดนึงครับผม แต่มันก็พูดยากนะจังหวะนั้นคืออยู่ข้างหน้าเราก็ต้องแบบลุ้นอะแบบเฮ้ยอาจจะได้อะไรเงี้ย ไม่โดนนะครับผมไม่โดนนะ มาดูกันว่าทำไมไม่โดนนะ เนี่ยครับ dunk ส่ง cancel animation สเต็ปเดิมเลยทุกคนถ้าดูบ่อยๆจะรู้นะก็คือวิ่งชนกำแพงแล้วก็ ulti เลยละกันอย่างเงี้ยครับ นะครับจังหวะนี้ครับต้องดูภาพจำนะครับภาพจำ เนี่ยอันเนี้ยกระโดดก่อนผิดแล้วใช่ไหม เนี่ยเคนจิกระโดดอ่าแต่เคนจิกระโดดเหมือนจะถูกว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงปึ๊บปึ๊บ ต้องเห็นภาพนี้ครับผมภาพนี้ภาพนี้เนี่ยภาพประมาณนี้ภาพประมาณนี้ค่อยกดกระโดดนะ ซึ่งคนที่กระโดดถูกมีใครบ้างโอ้โหผิดหมดเลยทุกคน <laughs> คือคือสองคนเคนจิกับมากิเนี่ยกระโดดเร็วไปส่วนเอ่อส่วนกอและกระโดดช้าไปประมาณสามเฟรมสี่เฟรมนะครับก็เลยไม่โดนถูกแล้วครับผมที่จะไม่โดน นะครับเปี้ยไปครับผมเรียบร้อยแตก โอเคไปต่อ มาเลย อืมนึกว่าลักไก่ชูดยังยังเฮ้ยโอ้โหโล่งโล่งเฉยโล่งโปร่งสบาย อีหยังครับเนี่ย คือ คือผม เอ่อผมคิดว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอดูก่อนสถานการณ์มันคืออะไรวะนะคือลิงเขาไปอยู่ข้างหลังทำไมอะ หรือว่าหลุดตำแหน่งผมว่าน่าจะหลุดอะน่าจะวิ่งเกิน นี่ ขอดูขอดูก่อนนะก่อนโอ้โห งงเลยอันนี้มึนมึนจัดเลย นี่ครับลิง ลิงไถไป พยายามไถเนี่ยพยายามจะบังนะแล้วหลุดตำแหน่งเนาะหลุดตำแหน่งเสร็จปุ๊บก็อ้าวหลุดตำแหน่งนี้ก็ชูเลยละกันโอเคถ้าเป็นฮาเซกาวะอาจจะตบจากข้างหลังได้นะ อันนี้มันไม่ได้ครับผม โดนลงโทษไปสิบสามแปดละ ต้องต้องเซตบอลที่จุนเนาะเนี่ยมาละ โอเค เข้าด้วยนะ คือถอยไกลจริงๆครับผมอาเซกาวะถ้าอัพเต็มเนี่ยถอยไกลจัดจัด อืม เอ้า ปาบอลอัดหน้าเพื่อนเฉยเนี่ยครับเขาพยายามจะมาสกรีนเห็นไหมดูดิ ดูแกคูนะ เนี่ยเขาสกรีนเห็นไหม เขากล่าวว่าแบบเออจะชนให้ใครล้มเนี่ยก็โยกโยกตัวไปเอ็นตัวไปเอ็นตัวมาโอเค ดูมาดูเนี่ยเขาพยายามจะสกรีนให้เคนจิเนาะแต่อันนี้ไม่ได้เขาจะส่งเคนจิแล้วเขาต้องกลับมาสกรีนเนี่ยครับเห็นไหมเขาจะวิ่งไปอยู่หน้าลิงแล้วเขากดสกรีนเลยเนี่ย พยายามนะแต่ลิงวิ่งหลบเนาะ โอเคแล้วก็ ยังก็คือ ชุดหลอกชุดหลอก ทีนี้มากิต้อง confirm แต้มหรือเปล่านะครับมาละ อือหือจังหวะนี้ต้องกระโดดแล้วนะ กระโดดไปอย่างนี้ก็คงไม่ทันแล้วครับผมได้แค่รบกวนเนาะมันกระโดดช้าไปละ ลงไหมครับทุกคน ไม่ลงนะ รัศมี ใครอยู่ใกล้สุดครับลิงป่าครับผม แต่ว่ารู้สึกว่าจะมีการเรียกครับผม ulti จากกอและถ้าจังถ้าจังหวะแบบนี้กอและอยู่ไกลแค่ไหนก็แต่ต้องไม่ไกลมากเกินไปนะระยะนี้คือถึงอยู่ก็กอและก็ต้องได้ครับผมเรียบร้อย ulti ทำงาน เรามาดูจังหวะ เร็วกันบ้าง ครับ โคตรเร็วสุดยอดขออีกทีนึง ขออีกทีแบบช้าๆครับผมชุดเลย บอกชุดบอกเพื่อนชุดชุดเลย reset shot clock ก่อนมี ulti มี ulti นี่ แล้วก็ ulti เลยละกันโอเคไปต่อ แล้วสังเกตนะฮะเกิดอะไรขึ้นอ่าเดี๋ยวดูความเร็วก่อน ชุดโอ้ยสามแต้ม จ่ายราชาโอ้ยไม่ลงได้ไงอะครับเนี่ยนี่ครับ อันนี้ที่จริงอะมันน่าจะลงนะครับโอ้โหเนี่ยจ่ายราชัน ไม่มีฮาเซกาวะกระโดดนะแต่ว่าก็ช้าไปแหละ แล้วก็ส่งไปให้ คงบอกกันแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะส่งจ่ายราชันให้ไปชูสามแต้มเลย แต่พอดีโอ้โห เรียบร้อยมัน น่าจะเกินระยะสามแต้มปิจิต อืมนั่นแหละกลายเป็นเหมือนแบบระยะของเอ่อทางจินที่ชูนะครับแล้วก็ rebound ไม่ได้นะ โอเค ไหน rebound ดูสิ ชูมาแล้วนะ เสียดายไม่ลงอ่ะโหขนาด เอ่อขนาดถูกรบกวนไหมไม่ผมว่าน่าจะโล่งนะเนี่ยมาไม่ทันกันเลยเนี่ยโล่งๆอ่ะไม่ลงลูกนี้น่าจะเซ็งๆนิดๆนะครับ โอเคมาดูกันจังหวะ rebound ก็เบียดแย่งตำแหน่งกันก็แล้ววึบไปอยู่ข้างหน้าแล้วนะ แล้วบอลแม่งโชคร้าย <laughs> แม่งกระเด้งกลับไปขวา เนี่ยกอแลก็วิ่งมา แต่ไม่ทันนะ จุนกระโดดไปก่อน โอ้โห จุนนี่กระโดดสูงอยู่นะ โหดิ กอแลวิ่งไป กระโดดไม่ทันนะผม อยู่ อยู่ อยู่ไกลกว่านิดนึงด้วย จุนกระโดดก่อนแล้วระยะบอลน่ะมันได้พอดีครับ เนี่ย นั่นแหละ ดังส่งแล้วก็ถอยหลังแล้วก็ชูโหวิ่งมารบกวนทันนะ คือแค่วิ่งอะไม่ต้องกดบล็อกก็ยังแบบลงแทบยาก โอเค ลูกนี้น่าจะลงว่าแล้ว เพราะว่าฮาเซกาวะเนี่ยมันสามารถที่จะ stack ได้นะ ไม่ลงก็ชูตไป โหแล้วยิ่งถอยไปอย่างเงี้ย มารบกวน ถ้าแค่รบกวนฮาเซกาวะค่อนข้างจะแบบ มีเปอร์เซ็นต์ คือเขาชูตกลางแม่นอยู่แล้วครับผม มากกว่าลิงแหละ ลิงป่า เหมือนเดิม อื้อหือ โอเค เดี๋ยวดูก่อน เข้าไหม โอเค ไม่เข้านะ โห แล้วดูดิ โดนหลอกไปเต็มที่ เนี่ยครับ โอ้โห ชูตไปแล้ว เหมือนจะชูตเลยเนาะ แล้ว แล้วจุนก็ทำการตัดสินใจอันติครับผม แต่ว่าไม่ใช่ ส่งต่างหากล่ะ โห แต่เสียดายอันเนี้ย คือถ้าส่งให้มากิ ก็ไม่แน่นะ อาจจะไม่ทัน อาจจะต้องกลับมาเซตบอลใหม่ แต่ก็โดนบล็อกไป แล้วก็เก็บบอลไม่ได้นะ โอเค พอไม่ได้ก็เสีย turnover เลยครับผม ชูตเลยละกัน เออ แม่น เอ้ย โอ้โห ใช้ได้เลยเนี่ย ดูดิ อ่ะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู โอ้โห อาเซกาวะนี่ เออ ถ้าชูตเงี้ยแต่แรก ดูดิ ชูตเร็วอ่ะ ไม่ขึ้นลบ ไม่ขึ้นรบกวนใช่ไหม ขึ้นมาวะเนี่ย แป๊บนึงนะครับ ปึ๊บ ขออีกที ส่งให้ แล้วชูตเลย ไม่ขึ้นเลยเลย หมายความว่า ไม่ชิ่งห่วงด้วย แสดงว่าแบบ อารมณ์ประมาณพื้นที่โล่งอะ ประมาณนั้นเลย อืม ลงกลางห่วง เห็นปะ เนี่ย เขาจะมาสกรีนเนาะ ก็แหละ เนี่ย เขาพยายามเนี่ย สกรีน โอ้โห เรียบร้อย โดนวอลเลย์บอลนะผม สังเกตนะฮะ วอลเลย์บอลของเซกาวะนี่ไกลจัด เนี่ยครับ พยายามจะมาสกรีนเนาะ ดูดิ นี่ขนาดอยู่ห่างขนาดนี้นะ สองสามช่วงตัวนะ ก็อัน โห แต่ว่ากะจังหวะแบบ อันติ โคตร โคตรแม่นอะ จังหวะแบบ เออ เขาเรียกว่าจังหวะของ เอ่อ เคนจิ ปล่อยบอล นะครับ กระโดดขึ้นมาแล้วเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ พอ พอปล่อยบอลจากมือก็กด กดเลย เขา เขารู้แอนิเมชันอยู่ครับผม ระดับ pro player อ่ะ เราดูความเร็วปกติเนาะ ส่ง ถอยหลังมาชุด เนี่ยครับ พอบอลจะออกจากมือปุ๊บกดเลยครับ มันจะพอดีเลย มันจะตกเป็นวอลเลย์บอลเลย เดี๋ยวให้ดูอีกที เร็วมากทุกอย่างเลย เกิดขึ้นไวมากนะครับ กด โอเค ก็ประมาณนั้นอีกทีหนึ่ง กดตอนไหนเดี๋ยว กดโอเคเนี่ยครับประมาณนี้เลย ก็จะโดนเต็มๆแต่ต้องคือเราต้องแบบแม่นจังหวะด้วยแหละ timing คือทุกคนนี่คือเล่น center ได้หมดผมคิดว่านะระดับเนี้ยตบแม่นๆกันทุกคนนะโอเคอันนี้เรียบร้อย คือเหม่อไปจิตเหม่อไปจิตเลยโหลิงป่ามันมันลิงป่าจริงๆว่ะ ดูดิ แทบไม่เห็นเลยนะว่าแบบ cancel นะดูดิเนี่ยนี่วิ่งมาใช่ไหมครับดูดิจิตเดียวอะจิตเดียวขึ้นเลยอะแล้วจังหวะแบบมัน delay เขาเรียกนะ ชูมืออยู่อะมันยังกดกระโดดไม่ได้ไงเนี่ยแล้วเอี้ยวตัวไปแล้วเราค่อยกระโดดมันก็ไม่ทันแล้วครับผมโอเค ไม่เป็นไร ก็ เหลือสามสิบวิทันไหมสามแต้ม ต้องรีบแล้วคือทางทางทางโฮเอ็มเนี่ยยืนไม่ได้แล้วต้องรีบแล้วต้องรีบปล่อยบอลแล้วเนี่ยถ้ายังช้าอย่างเงี้ย โอเคลง คือถ้าช้าเนี่ยมันจะตามไม่ทันนะผมถ้าแบบมันเข้านาทีวิที่สิบแปดพอดีเป็นเพลงสุดท้ายของฝั่งตรงข้ามอ้าวแล้วก็เลยใจใหม่อีสปอร์ตกันเลยทีเดียวครับผมมา เพื่อความชัวร์นั่นน่ะวิ่งติดเลยครับผมวิ่งติดแล้วก็ส่งไปส่งมาส่งไปส่งมานะครับ อย่างเงี้ย steal ยังไงอะขนาดเคนจิเป็น point guard แล้วก็ แล้วก็มากิเป็น point guard ก็ยังไม่ได้อะดูดิแล้วก็หมดเวลาครับผมโอ้โหช่วยกัน steal รัวๆครับผมอย่าลืมไปใช้กันนะครับเทคนิคนี้ ใจมาอีสปอร์ต โคตรดีเวลา confirm แต้มอย่างนี้คือการ confirm แต้มที่ดีครับผม นะครับ ดูดิ <laughs> แล้วจังหวะสุดท้ายก็เคลี้ยงบอลเคลี้ยงบอลเพื่ออะไรเคลี้ยงบอลเพื่อกินเวลาไปอีกวิสองวินะฮะเพื่อจะให้หมดเพราะว่าตอนแรกมันจะเหลือเศษสองวิเนาะก่อนที่ shot clock จะหมดอ่ะโอเคก็ตามนั้นครับผม ถ้าชอบไงก็กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ